ภารกิจไปรับ killer นะครับ ก็คือ เป็นภารกิจที่สวยงามและสร้างสรรค์ปุ๊บ
เดี๋ยวนะคิวอยู่ไหนนะ
อยู่ เอ สาม ครับ
เอ สาม ตอนนี้เรากำลังลงไปที่ บี สอง กันก่อน
ใครใครใครจะมาหาเราก็ลำบากนะ
อ๋อ
เฮ้ย ขับแป๊บเดียวจริงๆว่ะพี่คิว
น้อยเดียว
ซี สองมันกลาง map เว้ยเอาจริง โจทย์ของการสร้างบ้านครั้งนี้ก็คือขออยู่กลาง map ไปไหนเร็วๆ
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย เจอกันแล้วเหรอ
เฮ้ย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 
ลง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 
อะไร
ชวนเข้า squad ก่อน
สวัสดีครับ ผมคิวเลอร์ครับ
คนป่าที่ไหนเนี่ย
ป่าเข้าแล้วมา ทุกคนขึ้นรถครับ
เข้าแล้วอ่ะอ๋อโอเคไป
จริงๆไม่ต้องลงก็ได้ ก็ว่าอยู่ดีมีรถอีกคันหนึ่ง
เออก็งง
นึกว่าคนอื่นนึกว่าคนอื่น
เกือบแบบเปิดศึกแล้วนะ สวัสดีสวัสดีด้วยครับ จะแวะ airdrop กันก่อนไหมครับ หรือไปฟาร์มเลยแหละ ไม่ต้องแวะละ
เลย airdrop ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
ไป เปิดประตูหนึ่งคนครับ
มาเดี๋ยวเปิดให้เอง
เนี่ยรถขี่เหมือนกันแบบ
อืม ขับจนแบตขึ้นนะ
<laughs> ชนแบบขึ้น
ไอใส่ใส่หน้ากากกันแก๊สพิษอ่ะเวลาเล็งอะมันมันเป็นฝ้าๆเลย
เออมีหน้าว่าเชียวเดี๋ยวใส่รถไว้
ไป ของเต็มตัวแน่นอน คือห้องนอนอาหารดิพี่คิวนี่ ที่พี่เชนอยู่อ่ะ
อ๋อ คือของดีเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วเดี๋ยวก็จะดอกก็จะไปเต็นที่ดอกคาตาน่ากัน
มี zombie ว่ะ
มีชุดเกราะเอาไหม
อุ้ย
zombie ระเบิดเหรอ
เนี่ยพี่แจนระวังพี่แจนระวัง
ปล่อยให้มันระเบิดก่อนปล่อยให้มันระเบิดก่อน
ยิงได้ปะ
ยิงเลยยิงเลยเอ้ยวิ่งตามต่อเลยอยู่
ไอ้เหี้ยมันยิงไม่ออกวะ
วิ่งตามต่อเลยอยู่
หันไปยิงทันไหม
วิ่งตามต่อเลยอยู่
เปล่าเปล่าเราอยู่หลังคิว
เนี่ยต่อเลยเนี่ยตัวหนึ่ง
โว้ว
โอ้โคตรไกล
อะไรวะยิงไม่โดนเลย
ขวาซ้ายสามตัว
กูเหลืออยู่สี่ร้อยแล้วนะมึงเอาไปร้อยก็รู้เหลืออยู่สามร้อยนะ
ชิบหายละ ปืนขัดลำกล้อง
เฮ้ย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ใจตกใจ
ใครเจอกระสุน เอ็ม เก้า บอกนะครับ จะหมดแล้วครับ
ยิงเลยก็ได้
ไปข้างล่างไหมพี่เชน โอ้โห
ยิงนะอย่าเพิ่งยิง
มีตัวหนึ่ง อีกตัววิ่งมาแล้ว ตายสองตัวนะ อีกตัวมาแล้ว
อืมกระสุนหมด
ไม่ซ้ายพี่คิว
ไม่ขึ้นมา
ไม่ตัวละไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเยอะจังวะ
จริง
กระสุนหมดแล้วอะหมดแบบหมดแต่แต่แล้วอะ ดูดิโคตรเยอะเฮีย
หมด
หมายถึงกระสุนหรือ zombie
zombie เอามาจุกกระสุนก่อน
หายกระสุนหมด
โอเคฝากด้วยนะวิ่งฟาร์มในนี้ก่อนไหนคุณก็จัดการให้ละ โคตรรักกันเลยว่ะ
อ้าวเวน
อ้าวแจมว่ะ กระสุนแจมว่ะ
เห็นเห็น zombie แล้วไม่อยากเปิดตู้ที่สองเลยว่ะ
เออพี่เชนเหนื่อยว่ะ zombie เยอะเกินอ่ะ
เปลืองกระสุนด้วย
ขากระเพกด้วยเนี่ยเซ็งเลย ใครมี painkiller ไหมครับ
อ่ะผมมีผ้าแล้วก็เนี่ยเป็น killer
พี่แซมปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
มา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 นี่เลยเดี๋ยวนำให้
ใครอยากได้ night vision ไหมครับพี่คิวเอาไหม
เอาครับ
โอ้ยโคตรเยอะเลย
ไม่มีใครเอา
ไม่ต้องเดินก่อน
อยู่
แต่ผมเอา
อ่าอยู่ที่พื้นนะครับ
นอนอยู่
เฮ้ยขโมยรถ
ตายยากตายเย็นจริงๆเลย อืม
ห้านัดเลยเหรอ
กว่ามั้ง
ไอ
นั่นสิครับ
เอา
เอ เค เอส สิบเจ็ด สี่ ยู ใช้กระสุนอะไร
กระสุน เอ เค เจ็ดหกคูณสามเก้ามั้ง หรือห้าหกคูณสามเก้าสักอย่างนั่นแหละ กระสุนเนี่ยไม่คิว
มันเอาใส่มาได้
เจ็ดจุดหกสองคูณสามเก้า
ใช่ใช่ใช่มันเอาใส่มาได้
เนาะไม่ใช่เหรอ
ใช่มันยังแม่นอยู่ พร้อมลงรูแล้วยังครับ
เอารถมาจะเป็นทางเลือกที่ดีเปล่าวะ ขับลงมาข้างล่าง แต่ zombie ระเบิดมันเกิดบ่อยอะพี่แซนเอ้ยพี่เชนเอาไงอะ
เอาลงมาคันหนึ่งอ่ะเอาคัน คันที่เพิ่ง drop ลงมาก็ได้ คันหนึ่งแล้วอีกคันหนึ่งเอาไว้ข้างบนนั่นแหละ
อ่าโอเค เดี๋ยวไปขับมาให้แป๊บนึงตรงนี้ไม่น่ามีอะไร พร้อมเข้าไปข้างใต้ยังอะ อยากเข้าไหมพี่เชน
อยากเข้าเหมือนกันแหละแต่ปืนไม่พร้อมอ่ะ
นั่นดิเข้าไปเราจะตายเหรอวะ
หืม
ต้องไปตัวเปล่าอ่ะ คือกระเป๋ากับปืนเนี่ยนั่นแหละ กะว่าแตกก็คือ แม่งเกิดไกลอีก ไม่คุ้มอ่ะ
เกิดไกลสัตว์ด้วยนะ
อืม
ยังไงพี่คิวมันแตกแล้วนะข้างในอะ
เฮ้ย ไม่มีกระสุนไม่มีปืน shotgun shotgun หาย ใครเจอ shotgun สักกระบอกก็บอกนะครับ
มาครับท่าเรือข้างล่างเอ้ยเจอเรือว่ะ มีเรือ drop ว่ะแต่ว่าไม่รู้จะขับเรือกลับบ้านยังไงอะ
หิมะระวังหิมะ
ให้กูขับให้ไหม ไกลโคตรต้องมีน้ำมันตั้งถังสองถังวะ
ใช่ต้องเอาแบบเรือขึ้นรถอะ เกือบไปเกือบไป ตรงนี้ห้ามไม่จำไม่ผิดเหมือนมีระเบิดด้วยปะ
zombie เหรอ
ใช่
น่าจะแมน
เวลาเราเจอกระเป๋าอ่ะ กระเป๋าเราถือได้นะ ถือใส่มือแล้วก็เอาของยัดกระเป๋า
ใช่พี่แซนมัน กระเป๋าใส่กระเป๋า
เอากระเป๋า กระเป๋าถือเอา ถือในมืออะ
อ๋อคือเจอนี่หว่านึกว่าใครเจอ
กระเป๋าถือในมือแล้วก็เอาของยัดใส่กระเป๋าที่เราถือ
กล่องเครื่องมือ
ใช่เอง
เก็บเหล็กแล้วตอนนี้เก็บเหล็กนะครับเราต้องไปอัพรั้วเหล็ก เฮ้ยอันนี้ไว้สร้างบ้านนี้ไว้สร้างบ้าน
มีพลั่วหนึ่งอ่ะเอาพลั่วปะ
เอาไปก็ได้ครับเออ
zombie
ใต้ดินกันดีกว่า
อืมไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แต่ไม่น่ารอดนะเอาจริง
ค่อยๆลองดูก่อน
ตอนนี้ต่อเข้ามาใต้นี้แล้วนะพี่เชน
ครับ ระวังด้วย
เจอ เอ เค กับลูกซอง
เฮ้ยลูกซองเจอเหรอ
สภาพไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ เจออะไรไม่เกี่ยวตรงนี้
ไม่เจอ
อุ้ยเหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยไม่ตายอีก ไม่รอด
ธรรมดาเล่นวันที่สองก็มาฟาร์มตรงนี้ก็ก็ถือว่าโหดอยู่ เฮ้ยแล้วทำไมทีในนี้ zombie น้อยวะ
อย่าอย่าไปพูดถึงมัน
เดี๋ยวมันมา
ดูละ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินกันไหม
ไอ ของอะ ของในรถอะ กระเป๋าไหนว่างๆก็จับยัดใส่กระเป๋าไปเลย
เออใช่ใช่
อุ้ยเหี้ยฮัลโหล เออตกใจแบตแบตหมดอีกแล้วแม่ง
จะขึ้นไป
เจอ night vision อีกตัว
เอารถต่อ
Yes Night Vision อีกตัวหนึ่ง
เก็บมาเก็บมา
เฮ้ย zombie ระเบิดแป๊บนึงนะ
ไหน ไหน วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมา
ชิบหายขัดลำกล้อง ใครก็ได้ยิงที
ไอ้เหี้ย ตายอุ้ยโดนต่อวะเมื่อกี้
โดนโดนโดนชิบหายใครมีผ้าบ้าง
เดี๋ยวนะเฮ้ยมีเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
มีตัวนึงนะ
ไม่มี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 ต่อมา
ไอ ไอผ้าเอาในรถมาตัดเลย
กระสุนหมด
cover หน่อยครับ กำลังพันผ้าให้ต่อ
เอายิงโดนยาง
เอาชิบหายละ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
เจ็ดสิบแปด
เอาไม่พันนานจังวะหรือเลือดมันลดน้อยลดเยอะ โอ้ย เอาเลยครับขอคนสุขภาพดีขับหน่อยนะ
ไอ
ได้เดี๋ยวพี่เขาให้ โอเคเรียบร้อยครับ
โอ้ยางแตก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยแต่มัน
ตายละ
ยัง
ระวังระวังผีระเบิดอย่างเดียวละ
ยังแฟบแหนบตาย ได้อยู่
น้ำมันก็จะหมด
เปิดไฟตัวเองนะ
ตรงนี้เจอเป็นฝูงแน่นอน
โอ้รถรถมันยางแตกอ่ะ
ความชิบหายเกิดขึ้นตรงนี้ฮะโอ้วาร์ปด้วยวาร์ปด้วยยางแตกโอ้ชน ชิบหายฟอร์มที่เบิร์ดลงก่อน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 พี่คิวอย่าเพิ่งอย่าขับไปอย่าขับไป
เฮ้ยผีระเบิด
อย่าขับไปพี่คิวชิบหาย
เฮ้ยหุ่นยนต์ข้างหน้า
ไอ้เหี้ย
วิ่งกลับวิ่งกลับทางเดิมกลับทางเดิม
หน้าหุ่นยนต์หน้า
กลับเลยกลับเลย
ต่อไว้ปะ
เฮ้ยเอ้ยไม่น่ารอด ขับไปเลยขับไปเลยใครก็ได้ลงมาจากรถแล้วยิงคุ้มกันให้หน่อยดิ
กระสุนจ้า มีถึงจุดสี่ห้าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนะแป๊บนะ
โอ้
เฮ้ยเอ้ยเลือดเหลือสองเปอร์เซ็นต์
เลือดเหลือยี่สิบเก้า
เร็วดี
เฮ้ย
ไหวกันไหมครับ ต่ออยู่
มาคุ้มกันหน่อย โคตรชิบหายอ่ะ
ก็คือแม่งมีหุ่นยนต์เฉยงงเลย
ปลุกได้ปลุกได้
มีใครมี
มีเศษผ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยผมฮะ
ปลุกปลุกพี่เชน
ไม่ยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะ
อ้าว
อย่าอย่าอย่าเซอร์นะอ่ะกำลังปลุกครับกำลังปลุก
ปลุกได้
ช่วยกันได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่แซนออกไปก่อนก็ได้คุ้มกันต่อดีกว่า
cover ไว้ cover ไว้
คุกออกไม่ได้แล้วว่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะของพี่แซนอ่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด สามเอ็ดสามสองสามสาม
มีผ้าไหมครับมีผ้าไหม
พี่แซนมีผ้าไหม
ผ้าอยู่ตรงพื้นนะครับ
ผมไม่มีแล้ว ตัดผ้าเลยครับ
ผ้าผ้าเดี๋ยวว่าโยนให้ผมหน่อยตรงตรงที่ผม ตายอ่ะ จะตื่นมาต้องพันผ้าเลยต้องต้องคราฟไอ้นี่นะคราฟที่ป่ายางอ่ะ หากาวแล้วก็
ใช่ครับ ตอนนี้เหลือกาวพี่
ต้องคราฟ
กาวหายากมาก
ไอ้เหี้ยจะบ่นน้ำเหี้ย
อย่ายิงอย่ายิงพี่แซนโดนรถโดนรถ พี่เชนถอย โอ้กระเพกกันสามคนนี่ ตาย
ตายเลยเอาของขึ้นรถได้ด้วย
ชุบไม่ได้เหรอ
ชมไม่ได้ชมไม่ได้ตาย
ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยได้อยู่
สแกน มันขึ้นว่าได้นะ
มันขึ้นว่า revive ให้นะ
ลองดูดิ
มีมีดแล้ว
กาวนี่กี่อันอ่ะ
มีกาว
เฮ้ยมันขึ้นว่าพี่เชนตายแล้วว่ะ
ฮะ
search นะครับ
ของเต็มรถเลย
โอ้รถไม่พอป่าวะพี่คิว โอเคพร้อมกันยังครับ
มา
พี่แซงขึ้นรถเลย
อืมโอเค
ออกซ้ายแล้วกัน
ไป มันชะโงกออกจากรถยังไงอ่ะ
โอ้ยใช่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 
มี zombie เหรอ
ขึ้นครับแล้วมันแบบ เสียหลัก
ก็คือกด enter พี่แซนแล้วก็กด space bar ค่อยๆนะพี่คิวเดี๋ยวมันมี zombie ระเบิดตลอดเวลา
นี่ต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมเพราะเมื่อกี้มันขึ้น
ขวาขวา
ใช่ใช่ขวา
บันได นี่ไง zombie ระเบิด
ขับตรงไปเลยขับตรงไปเลย เหมือนมันจะมีอีกตัวนะ ขับขวาขึ้นไปเลย zombie ระเบิดขับตรงไปเลย นี่ฮะขึ้นขวา
ไหนเวะ
เฮ้ยเมื่อกี้เอาถังน้ำมันมายังอ่ะ
ไม่ได้เอามาครับ ชิบหายละพี่คิว
ของมันเต็มใช่ไหม
งั้นต่อลงไปเคลียร์ทางให้ไหม
ได้ครับ มันกำลังวิ่งมานะต่อต้องลงไป
มีโดรนมาว่ะ
มันกำลังวิ่งมาเป็นฝูง รีบกลับรถรอ ทางขึ้นอยู่ โหแล้วหุ่นยนต์มาเลยว่ะ
เฮ้ยหุ่นยนต์มา
รอนี่ก่อนรอนี่ก่อนรอนี่ก่อน ต้องขับฝ่าเดี๋ยวต่อล่อให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยโทษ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 
ถ้าถ้าข้างบนไปไม่ได้ก็ต้องอ้อมไปข้างล่างแหละอีกทางหนึ่งอ่ะ
ต่อต่อต่อ
ฮะ
พักท่าก่อนพักท่าก่อน
อ้าวเฮ้ยอ๋อตกรถเฉียวเหรอ
ใช่ใช่
พี่แซน cover หน่อยครับ ส่องไปที่ถนน
ครับ
หุ่นยนต์หายละหุ่นยนต์หายละ
แต่ zombie ระเบิดยังอยู่ เชี่ย zombie แม่งยากจริง
จริง เยอะเกินอ่ะ
แป๊บนึงนะกิน painkiller กัน ฝนเสือกตกอีกแม่งภาพขาวดำอีก สอง zombie ระเบิดใช่ไหม
เฮ้ยมาอีกแล้วเว้ย
หุ่นยนต์มาว่ะพี่คิวยิงพวกหุ่นยนต์มาว่ะ
มีรถมามีรถมา
เดี๋ยวรอหุ่นยนต์ไปอีกรอบอ่ะ แต่ว่าเราน่าจะขับฝ่าไปได้เลยเดี๋ยวต่อ
แต่เห็นประตูรั้วใช่ไหมที่มันปิดอยู่อะตอนแรกที่เรามาปะ
ไม่เห็นนะ
มันต้องเปิดประตูรั้ว ถึงจะขึ้นได้
ตรงไหนอ่ะ
เสียดายของว่ะต่อทิ้งของก่อนแล้วกันของรถแม่งเสือกเต็มอีก
เฮ้ยไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้งแป๊บเดียว ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
คุณไหวเหรอ
หรือต่อวิ่งเรียบตรงนี้ไปเปิดประตูเลยครับ
เออต่อวิ่งเรียบไปเปิดดีกว่า
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นรถอีกคันวะ
มัน
มันอยู่ตรงไอ้
อยู่ตรงปากประตูเลยว่ะ
ใช่ไม่ใช่ฮะ
ชิบหายพี่คิวตกป่วยว่ะ
เฮ้ยเหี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 ้ย
เฮ้ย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 
รอดไหม
โอ้โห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  โอ้โห
ไงอ่ะ มาแล้วว่ะ
ก็คือยางรั่วแบบ อ๋อเฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ตายปะเนี่ย
เอาไงโดดลงน้ำอะ
ยางรั่วแบบสองสองยาง
อีกตัวหนึ่ง
มีข่าวดีครับ เจอรถกระบะ
เออเอารถกระบะมาถ่ายของตรงนี้ก็ได้
ระวังระวังสองตัวนะวิ่งตามมาอยู่นู่นน่ะ
อุ้ยเหี้ย
นู่นอีกตัวหนึ่งวิ่งมาแล้ว
เอาละครับสวยแล้วครับ
ไอ้เหี้ยปืน ปืนต่อยอีกแล้ว
พี่เชนรถเราจอดอยู่ข้างหน้าอยู่ปะอยากไปที่ซ่อมรถ
ระวัง zombie ระเบิดระวัง zombie ระเบิด
เฮ้ย ขับขับคันนี้แล้ว ขับคันนี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาแล้ว เต็มเลย
เหี้ยจะตายเนี่ย
คือเราแค่ต้องเอาชีวิตเรารอดกลับไปให้ได้วันนี้โจทย์เราโอเคละ
ผ่านประตูหน้าก็ไม่ได้
request ความยากไปไงมันเป็นไงล่ะ
แม่ง
แต่เดี๋ยวทักแยกก็ได้
มันต้องอย่างนี้แหละ
ชีวิตคนเราเนาะ
อืม
ไปคาดหวังความง่ายดายอย่างเดียวมันจะเป็นเป็นไปไม่ได้
มา มีมีชุดซ่อมรถ
อ่าใส่แล้วเรียบร้อย
มีชุดซ่อมรถไหม
โอเคพี่เชนซ่อมก่อนไหม คันข้างบนไม่รอดแล้วเหรอ
มันยางแตกสี่อันอ่ะ
เฮ้ยข้างบนไม่ต้องเอาแล้ว
ไอ้สามอันอ่ะ
เราได้คันนี้พอแล้ว
แล้วของข้างในออกแล้วใช่ไหมครับคันข้างบน
เอ่อเอาออกหมดแล้ว
พี่คิวขับไปไหม
ได้
ไปกลับบ้าน
ดูหน่อยครับ
กำลังนั่งรอข้างหน้าเลยอะ
เฮ้ยมีหนู
กระกระกระต่าย
กระต่าย
เฮ้ยคุณเอารถมาขวางได้ไงเนี่ย คุณเอารถออก
เย้
เฮ้ยทำไมมีรถอีกคันหนึ่งอะ อ๋อคันเดิมมีอยู่แล้วนี่หว่า ตกใจไปหน่อย แน่นทุกกระเป๋าทุกใบมีของฟัง
อ๋อไหนลองถือดูดิ
พี่เชนเกาะหนาอย่าลืมนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมก็วันนี้ขอจบคลิปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย